สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว RYOKO ทุกท่านนะครับ วันนี้เปิดโต๊ะรีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้มีสินค้า Product ใหม่จาก RYOKO มานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับ จะเป็นอะไรนั้นมาดูกันนะครับ กล่องขาวๆที่อยู่บนโต๊ะผมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นรอกทรงหยดน้ำตัวใหม่จากค่าย RYOKO นะครับ เรามาแกะกล่องรีวิวกันดีกว่าวันนี้ ชื่อรุ่นของเขานะครับ RYOKO Sierra ตัวกล่องของเขาก็จะเป็นสไตล์สีขาวฟ้านะครับ ข้างในก็มีไดแกรมตัวรอกนะครับ แล้วก็กรุตัวโฟมฟองน้ำมาให้นะครับ ตัว Sierra RYOKO Sierra ตัวรอกของเขานะครับ อืม ดีไซน์มาค่อนข้างสวยเลย ค่อนข้างสวยเลย ตัวนี้จะเป็นรอกเบอร์ หนึ่งร้อยนะครับ เบอร์ร้อยเล็กๆเลย บางเฉียบเลย เบอร์ร้อยนะครับ ระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับ แต่งสวยมาเรียบร้อย ตัวนี้มีหน่วงปรับ ยี่สิบ ระดับนะครับ ตัวนี้มี หนอบแต่ง สปูนแต่ง สีแดงเสาแต่งด้านใน ฝาข้างคาร์บอนแต่ง โอ้ ให้มาเยอะ อ่ะ ขอแกะฝาดูก่อน ฝาด้านในนะครับ ก็จะเป็นระบบหน่วงแม่เหล็ก มีปรับได้ ยี่สิบ ระดับนะครับ แก๊กๆอยู่ ยี่สิบ ระดับเนาะ อ่ะ สปูน ตัวสปูน เป็นแบบแกนสั้นนะครับ สปูนแบบแกนสั้น มีลูกปืน มีลูกปืน ชามอยู่ฝั่งนี้ สีของเขานี่คือตามกล้องเลยนะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับโฟกัส โฟกัสสี ตัวนี้เป็นสวิตช์ เป็นตุ่มเปิดปิดนะครับ เวลาเรากด นี่ กดเสร็จ กดค้างไว้ แล้วบิด บิดลงล่างนะครับ เวลาเราใส่กลับนะครับ สมมุติว่าถอดมาปุ๊บ ใส่กลับไป ปุ๊บ ให้ได้ร่องของเขานะครับ แล้วก็บิดกลับมา ให้ได้ร่องนะ เดี๋ยว หาร่องไม่เจอ อ่ะ ใส่ร่อง บิดกลับมาปุ๊บ ใช้ได้ นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในร่อง บิดกลับเข้ามาปุ๊บ จะได้ได้ยินเสียงจิ๊กนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้ ตัวรอก มา มาดูความสวยงามของสีสันตัวรอกกัน ให้ชัดๆไปเลย สีตัวรอกนะครับ กระจังด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำนะ ฝาด้านบน สีเทา เมทัลลิกหน่อยๆนะครับ RYOKO Sierra ปรับหน่วง ยี่สิบ ระดับ โหให้ดูเลย รอกตัวนี้สวย ตีนรอกแบบนี้นะครับ ตัวกดนะครับ ตัวกดนะ นี่สีแดง spool อ่ะ กระจังด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว ตัว ceramic ring นะครับ สเปคของตัวรอกนะครับ ชุดนี้จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งรอบนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ เขาก็จะเก็บสายเข้าใน spool เนี่ย เจ็ดรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง รอบ ความจุสายนะครับ ศูนย์จุดสี่ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ศูนย์จุดแปด ได้ แปดสิบ เมตร รอกตัวนี้แนะนำใส่เป็น ศูนย์จุดหก น่าจะดีนะครับ ตีเหยื่อ แล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็จะบอกว่า ball bearing ที่ใส่ทั้งหมดในตัวรอกนะครับ ก็จะเป็น สิบบวกหนึ่ง สิบ บวกหนึ่ง ลูกปืน บวกหนึ่งนี่คือการตีกลับนะ การถอย ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนนะครับ ชุดนี้ แล้วก็สตาร์เด็กเบามาก น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ สมมุติว่าเวลามีปลาลากนะครับ ไม่ได้ยิน อ่า กด spool ให้ฟังกัน เวลาปลาลากมันจะมีเสียง กิ๊ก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 อยู่นะ ตรงนี้เป็นคอน spool คอน spool ตรงนี้ไม่มีกิ๊กกิ๊กนะครับ เป็นหมุนหนืดไป เวลาเราปรับคอน spool นะครับ มือใหม่ๆ ปรับคอน spool ตรงนี้ไม่ต้องให้มันดุกดิกนะครับ พอใช้ใช้ไปปุ๊บเราคุ้นเคยชินกับตัวรอกแล้วเนี่ย เราปรับได้เพื่อที่จะเพิ่มระยะนะครับ อ่า ผมจะปรับอยู่เท่านี้ ส่วนหน่วงเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยไปลองตี สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ สเปคข้างกล่องนะครับ สเปคข้างกล่อง มา มาไล่ดู อัตราทดของตัวรอกนะครับ ตามที่เห็นเลยนะ ก็จะเป็น gear ratio นะครับ อัตราทดอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ต่อหนึ่งรอบนะครับ ลูกปืน สิบ บวกหนึ่ง รวมลูกปืนกันตีกลับนะครับ ระบบเกี่ยวกับตัว handle spool อลู ปลาลากมีเสียงนะครับ ระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนะ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ อันนี้ก็คือความจุสาย เซียร่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ บอกน้ำหนักตัวรอกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แม็กแดก หก กิโล ผ้าเบรกคาร์บอน อลู เฟืองอลู เฟืองอลูมิเนียม น่าใช้อยู่นะตัวนี้ แขนคาร์บอนให้ดูชัดๆ ส่องกับไฟแล้วขึ้นมากเลย สีแดงนะครับ Star Deck แต่งมาให้เรียบร้อย สวยๆเลย Star Deck ชุดนี้ ผมชอบหนอบตัวนี้มากเลย ให้ดูชัดๆนะ ความอยากได้ ข้างในสีแดงนะครับ ดูชั้นของตัวแขนนะครับ หลายชั้นเยอะมาก จริงๆถ้ามันทำบางกว่านี้มันก็จะโอเวอร์ สวยมากๆ ระยะแก็บความยาวของตัวแขนนะอ่ะให้เทียบกับตัวรอก ตัวในมือผม มาถึงเวลาประกบคู่กับรีซีทแล้วดูว่ามันจะสวยแค่ไหน ตัวคันตัวนี้นะครับ จะเป็นด้ามของตัวคัน RYOKO Hurricane Extreme นะครับ ตัวนี้จะเป็น Gen หนึ่งนะครับ หกฟุตห้า สี่ท่อน พี อี ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสอง แบงค์ลายผ้า ด้ามก๊อก รีซีท ฟูจิ สวยไหมโห เล็กจัด เล็กจัด เหมือนไม่ได้จับรอกเลย เล็กจัด ผมเป็นคนที่หมุนซ้ายนะ ฉะนั้นรีวิวรอกหมุนขวาอาจจะเทอะทะนิดนึงนะครับ สวยจัดประหลัดบอก ผมนี่แหละบอกไม่ใช่ประหลัดบอก สวยโย เดี๋ยววันอาทิตย์ไปลองตีดู แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับ RYOKO Sierra ของ RYOKO เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวของเข้ามาจะมาเบิ่งไส้ในกันอีกรอบหนึ่ง ฝากกันไว้ด้วยครับ RYOKO Sierra